อืม
ทำไมอันนี้ไม่แต่ห้องน้ำหญิงแล้วปะ
ที่ไหน เออ นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น โดนโดนโดน ซ้ายนี่ครับนี่พี่ห้องน้ำนี่ ไม่ใช่เหรอ นี่ อ๋อไม่ได้เข้าห้องน้ำอ่ะ มีอาการมีอาการ
ร้านนี้ที่เรามาจัดรถประจำ
เออ
เอามาซ่อมโทรศัพท์ครับพี่
ต้องสลับจอข้างใน
มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเคส
ดูหนังด้วยดูหนังด้วย
ไม่
ดูหนังด้วยได้ครับดูหนัง นาย เอาดีครับ
ขอขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ครับได้
กำลังจะเดินไปหาพอดีเลย
แป๊ะถ่ายรูปเขาหน่อย แป๊ะถ่ายรูปถ่ายรูปเขาหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> นายนายนี่
เอาละนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
นายเอ้ย
นี่แหละครับ
ขอจับหน่อยได้ไหมคะ
มาเลยมาเลย
จังเลยเดี๋ยวนะจะไปแล้วเหรอ
ยังครับ
จะจะให้ น้ายอดอยากได้ playlist ของนายยอดอะเปิดเพลงเพราะมากเลย
โอ้ ครับ
นะหากระเป๋าตังค์ไม่เจอ โอ้ยเดินออกมาพอดีเลยลูก
แปะ แปะบอกโอเคครับเร็วเร็วเร็วพี่ เจ้าได้อ่ะไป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 เดินตามเลยเดินตามเลยเดินตามเลยเดินตามเร็วเร็วรออยู่
ไม่เป็นไรปล่อยเขาก็ได้
ร้อนเหมือนร้อนฝนนะ แดดก็ไม่มีร้อนเลย
ครับนี่ครับได้เจอดีใจ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบครับ
ดีใจ
ครับ จะบ่ายสามแล้วพี่ เปลี่ยนเปลี่ยนเลนไวจัด ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
บอกทิปจะไว้ห้องน้ำนะ
มามามาเอามามา
เดี๋ยวพาวิ่งขึ้นตึก
อ่าเลย เดี๋ยวพาไปขึ้นตึกกันนายถ่ายรูปเขาหน่อยหมายหันมาปุ๊บเลย นายเอ้ย แป๊บหนึ่ง
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะ
อ่าใจเย็น ไป
ขึ้นตึกเลยครับวิ่งขึ้นตึกเลยครับ เดี๋ยวผีผ่านแม่ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เชียร์ไม่เชียร์
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ของเรามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉียวเฉียว ไม่กลัวรถเลยอ่ะ
เออเขาบอกทางนี้พี่เดินมาก่อน
<laughs> ไม่กลัวรถเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มันวิ่งตามมาเลยครับ <laughs>
โทษนะคะคุณบินขึ้นไปชั้นไหนคะ
เนี่ยอยู่ชั้นล่างเนี่ยครับ เอ่อมางาน อ่ากาแฟครับ ไปไงวะ ไอ้แพะไปไหนแล้ววะ ลงครับ โถ่ไอ้แป๊ะไม่รับโทรศัพท์
รับทำไม
มองไม่เห็นเออกูหาอยู่
เสียงก็ผิด
ได้ได้เขาเดินหาอย่างนี้ได้เลยครับหาพ่อแล้วหาพ่อแล้ว นี่หาพ่อครับ ห้องน้ำ เอาอะไรมานั่งหนาเนี่ยแป๊ะ
ครับ
อ่า
ให้น้องๆอยู่การท่องเที่ยวชลบุรี มาดูงานภาษีเจอพอดีเลย
เดินเดิน
แบบนี้แล้วนี่ครับ
อันนี้ต้องไปหาหมออีกป่ะคะ
ไปหาอยู่ครับเมื่อวานเพิ่งไปหามา นาย อ่านาย
สองสาม
นี่ครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคครับ มาเข้ามาเลย
ได้ไหน
ไปเข้าน้ำครับ อ่ะนาย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ไอ้ไอ้พอไหนเราขึ้นรถได้แล้วเลย
ได้
เปิดแอร์ก็เราจะได้ไป ถ่ายท้ายหน่อยมา
ครับ
ไม่ทางเลย
แล้วหนึ่งผมว่าแม่ปอนมาเจอที่โรงแรมครับพี่
ไปเดี๋ยวเข้าไปรถขึ้นรถเลย
ไป พี่แจ๊ไปไปไม่ได้ชาไป นะฮะก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรถแล้ว ไอ้นายขึ้นรถแล้ว เดินตามไป
ซ้ายไหมครับพี่ซ้ายนู่น
ออกเลยใช่ไหมไม่เข้าไม่เข้าเนี่ย แป๊ะพาไปเดี๋ยวพี่เขาต้องอะไรนี่
แล้วก็รถกุญแจรถอยู่ไหน
อยู่ที่แป๊ะแล้วครับ
น้ายังไงอยู่มองอยู่ แล้วมาเจอที่เราไปไลฟ์
ครับ
จริงๆแล้วงานวันนี้ คืองานเราจะเข้ามาชาเขียวของคุณอาที่มาจากญี่ปุ่น มาจาก เกียวโตนะครับ ชาอยู่ด้านนู้นป่ะ อ่าบ้านนู้น
อย่างนี้ครับ
รอให้น้องไปพัก รอให้น้องมันร้อนไง
ขึ้นรถแล้วครับไม่ไหว ขู่แล้ว
บุญยินหน่อยบุญยินหน่อย
อ่าแอร์ไม่เย็นไปก็คือรถเดินออกไปขวามือ
แอร์ไม่เย็นนะ
เดินไปแล้วขวามือ
แอร์ไม่เย็นนะพี่ยอด
ครับ อยู่นู่นครับ
เสื้อเสื้อหมดยังคะพี่ยอด
ข้างนอก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเพราะว่า
โอ้ไม่ไม่เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
ไม่ไม่ดีแล้วเขาขู่แล้วพี่เขาขู่แล้ว
เขางำๆแล้ว
เขาเขาเริ่มแบบมันร้อนแล้วอารมณ์มันมันนี่แล้วไง
ลมไม่ค่อยดี
ก็เลยก็เลยเอาขึ้นรถก่อนเมื่อกี้
ทุกวันนี้ผมถูกหวยนะจะเนี่ยผมขวัญชัยเนี่ย
อ่าใช่พี่ขวัญชัย ครับ ครับสวัสดีครับโอ้ยไม่ทันเลย
ถ้าถูกวันที่หนึ่งนะเอาไปเลยนะ
ได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เขา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้
พี่ยอดเสื้อหมดยังอะคะ
เสื้อ
ต้องไปเช็คเหรอ
มันมันไซส์ X มันไม่มีแล้วอ่ะมันเหลือ เอ็กซ์ แอล ใส่ เอ็กซ์ แอล ได้ปะล่ะ
ใหญ่มาหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวรอเปลี่ยนเปลี่ยนในนี่ก็ได้
เดี๋ยวพี่แจ้งอีกที
ขึ้นรถก่อนครับเขา ร้อนแล้วอารมณ์ไม่ดีแล้วเริ่มขู่แล้ว เริ่มขู่แล้วกลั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 วเริ่มขู่คือเขาเหมือนกลับมาเริ่มแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วอารมณ์เขาเริ่มเปลี่ยน มันเหลือได้ เอ็กซ์ แอล ไซส์เนี้ยอย่างเงี้ย แต่แต่อยู่ในเหลือไซส์ใหญ่จ่ายใหญ่เลยเล็กไม่มีแล้ว ผมเลยไม่ได้เอามาเพราะมันมันมันดูแล้วตอนคุณใส่ไม่ได้แล้วหุ่นดีๆทั้งนั้น ยังยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ท็อปดูก่อนจะดูก่อนเพราะว่าแม่แม่ยังอยู่พี่ท็อปดูก่อน ให้เขาไปพักแป๊บหนึ่งให้เขาแป๊บหนึ่ง ใครยังไม่ได้เซ็นให้เขาเซ็นไหม สวัสดีครับ
ร้องเพลงเพราะจัง
ขอบคุณครับ
ชิมชาเขียวไหม
ได้ดิ
จัดให้
ได้ดิ
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่ไทยชงให้พี่ไทยคือชงเก่ง
ใช้นะสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวไปแย่งอาชีพเขาบอกข้างอะไรข้างข้างเซเว่นว่างอยู่ ข้อมือได้ข้อมือได้ อ้าวสวัสดีครับ
เข้าไป
ได้ครับ
เดี๋ยวเข้าไป
ได้
เต้ไม่เอาอะไร
ได้หมดครับผมได้หมดเดี๋ยวขอขอ ขอรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยนี่ครับนี่ก็เจ้าท่านอันนี้เป็นเจ้าของนะครับเจ้าของนะครับนำเข้ามานี่คุณหนูนานะครับนี่ฮะ
เขายังไม่
เจ้าของนี่นี่นี่มาดูมาดูดู อันนี้ชิมอันนี้ชิม
อันนี้ยาเมสหนึ่งเจ็ดศูนย์จากฟุกุโอกะ
โอกุโอกะถามว่ารู้จักไหม
ยาเมสหนึ่งเจ็ดศูนย์จากฟุกุโอกะให้พี่ยอดชิม
ครับ แวะมาชิมก่อนมาชิมก่อนได้ชอบใจแบบไหนมีบอก
แล้วก็เอา
สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมาเลยครับไม่ต้องเนี่ย
อันนี้อันนี้คือไม่คือไม่ใส่น้ำตาล
original
แต่ว่าแต่จะสามารถเลือกความหวานได้หวานที่สิบห้าห้าสิบอะไรเงี้ย
อืม หอมครับหอมชาเขียวแน่นอนกินชาเขียวแน่นอน
ชอบ ชอบชอบลาเต้หรือว่าชอบเพียว
ลาเต้ลองลาเต้ก่อนนะครับ
งั้นเอา ยาเมสหนึ่งเจ็ดศูนย์ แก้ว
มีมีให้ลองเลย
อันนี้อูจิ
คนเทน่ารักด้วย อืม
ชอบอันไหน
มันเหมือนกันทั้งคู่เลยผมกินไม่ออก
แยกไม่ออก
แยกไม่ออก ลิ้นจระเข้ แต่อร่อยครับอร่อยทั้งคู่หอมหอมหอม
ชาเขียว
หอมหอม
อันนี้เป็นมัทฉะ
แล้วไปไหนแล้วเปลี่ยนนายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลูกเครียดเครียด ร้อนร้อนคือรถอยู่กับรถอยู่กับรถข้างๆพี่ แป๊บนึงลูกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตามผม
นี่ครับมาได้นะครับงานมีงานมีถึงวันที่เท่าไหร่ครับพี่หนูนา
ค่ะ
วันที่เจ็ดเลยนะครับงานมีถึงวันที่เจ็ดนะครับมากันได้
เซนเซมาจากญี่ปุ่น
อันนี้อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้
มือชงมือสอนชงโดยเฉพาะ
ต้นตำรับต้นตลับมาเองครับงานนี้ต้องอร่อยแน่
สามารถสอนสอนชงสำหรับคนที่ชงไม่เป็นได้
โทษนะครับ
นี่นี่คนนี้ชงไม่เป็นเลยพอชงเสร็จปุ๊บ
คนนี้ถนัดเล่นไพ่ดีกว่า
อันนี้ออกสื่อไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
คณิตกินเร็ว
ใช่ใช่ อันนี้คณะผมแก๊งนี้คณะผมหายไปสองสามคนอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิธีการชง
ได้ครับ วิธีการชงชาสมัยก่อนครับเนี่ย
เฮ้ยจะจะ
นี่ครับนี่ นี่ครับที่ชงชา นี่คือวิธีชงชาแบบ ต้นตำรับที่ญี่ปุ่นเลยนะครับก็ประมาณนี้จะมีแก้วแบบนี้มีเอ่อที่ชงแบบนี้นะครับ นี่อ่าโหนี่ครับมีเป็นคิวนะครับ นี่ครับลูกค้าเยอะครับลูกค้าเยอะ มาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับเปิดบูธอยู่ถึงวันที่เจ็ดนะครับถึงวันที่เจ็ด
เออ
จะไปบอกใครว่าหิวนะ
อ๋อเห็นไหมยืนไม่หยุดเลยค่ะลูกค้าแบบให้ความสนใจมากวันนี้
อ๋อลูกค้าเยอะ อืมนะ พรุ่งนี้ใครมาพรุ่งนี้ใครมาบอกได้ไหม
พรุ่งนี้คุณก๊อตจิรายุมาค่ะ
ก๊อตจิรายุมานะครับนะ
เอามาชงชา
ก๊อตจิรายุเขาเป็นใครครับเขาเป็นใครครับเขาเป็น
ให้ได้กินกัน เขาเป็นเขาเป็นคนคนหนึ่ง
พรุ่งนี้พบกับพี่ก๊อตจิรายุนะครับนี่ที่บูธนี้ได้เลยบ่ายโมงนะครับอ่าเซนโชดะเนี่ย
บ่ายโมงค่ะ
เป็นลาเต้ก็ได้เกียร์ก็ได้ ถ่ายกับพ่อเลยครับถ่ายกับพ่อเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานแป๊บนึงครับถ่ายกับพ่อเลยครับ อยู่บนรถครับเดี๋ยวให้ทำงานสวัสดีครับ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 
ว่าจะกินแต่หนูกินแล้วนอนไม่หลับ
โอ้ผมครับ
เปิดให้ไหมเดี๋ยวให้ป่ะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ยอดไลค์บ่อยๆดีคิดถึง
ต้องต้องต้องไลฟ์ตอนพ่อเขาอยู่เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่ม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 ควบคุมการไลฟ์เพราะว่ากลัว กลัวเป็นอะไรเครียดประมาณนั้น
ยอดฝากขนมไว้ในรถเมื่อกี้
โอ้ขอบขอบคุณครับ
อร่อยมาก
นี่ครับงานถึงวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ด ได้นะครับ นะครับนะครับ
อันนี้อันนี้อันนั้นคืออะไรอันนี้
F เอฟ ซี เข้ามาให้
อ๋อเหรอ
ได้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 ผมกินได้หมด
อันเนี้ยอันเนี้ยคือลาเต้ที่ทำให้
อ๋อครับ
แล้วทำไง
ได้ครับขอบคุณครับ กินครับต้องกินครับ กินสองแก้วเลยครับ
นี่สองนะ
เดี๋ยวดูวิธีการชงนะ
ชิมไหมคะ
ชอบนี่เหรอ
ให้ดูวิธีชงชานะครับ เดี๋ยวไปรับข้อมูลจากพี่ท็อปนะนี่
หนูชอบตัวไหน เกียร์
ยามียามี
ยาเมกับลาเต้ ลาเต้จะยาเมจะเด่นกว่า ตัวนี้ตัวนี้ the best ที่สุดนะคะ เกรดสูงมาก แล้วลองดูตัว ตัวนี้อะไรมันจะไป ลาเต้มันจะเข้าอ่ะเป็นเจสุมันจะมีความขมปลายนิดๆลาเต้แล้วมันจะอร่อย
ให้ดูวิธีชงชานะครับ
ชอบผมหรือว่าชอบ
เดี๋ยวไปรับข้อมูลจากพี่ท็อปนะนี่
ทานง่ายใช่ไหมทานง่ายมาก ได้ได้ ตรงไหนนะจะเอาตัวไหนลาเต้จะเอายา
ได้เลยครับ
เอสเอส อันอันนี้ อ๋อมันเป็นเบอร์หนึ่ง
เอาเรื่องครับ อ๋อ อ๋อครับ
รับผิดชอบงานพวกนี้นะเอาจัดงานแบบนี้ไม่ใช่แบบ ใช่ไหมไม่ใช่แค่จัดไม่ใช่แค่เป็นนักเดียวเดียว
น้องจะไม่ออกมาแล้วใช่ป่ะ คาดว่าไม่
แปะ
เขาจะทำบุญใช่ปะเขาจะใส่เป่าส้ม
ถาม เป็นนายออกไปอีกป่ะถามพี่ดิ เป็นนายจะลงอีกป่ะ ลงมามั้ง ลงไหมป่ะไอ้แป๊ะบอกลงรอแป๊บนึง
อ่ะงั้นรอ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ไม่ไม่ไม่กลับเดี๋ยวพ่อก็ลงมาเดี๋ยวพ่อก็ลงมาเพราะว่าเขาขู่แล้ววันนี้เขาใช่ใช่ร้อนเขาขู่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
กูไลฟ์มาตลอดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เรายังบอกว่าอย่ารีบกลับนะอย่ารีบกลับ เรายังอยู่เด็ก เมื่อวานอร่อยจะเข้ามานี่ไหมคะไป
แป๊บบอกมาแป๊บบอกมาแป๊บบอกมา
เมื่อวานนี้กินไหมข้าวเหนียวอ่ะ
หมด ไปสามห่อ
ไม่เป็นไร หาแล้วเดี๋ยวไปโปรกรรมอะไรแล้วจะส่งไปทางนั้น
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคของพี่ค่ะ
พี่ยอดเสื้อไซส์สีดำไซส์ S ยังมีอยู่ไหมคะ
S มีแต่เหลืออยู่ตัวเดียวตัวเดียวมั้ง
S มี เก็บไว้ให้หนูหน่อย เดี๋ยวหนูโอนตังค์ให้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทักไป เดี๋ยวกลับมาทักหา
พี่ยอดมีลายตาหนู
มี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 เดี๋ยวพี่บอก
เอาสีดำนะ
เสื้อสีดำมีเสื้ออะไรอ่ะไซส์ไซส์อะไรอ่ะ เหลือแต่สีเทาแล้ว M ไม่มีแล้ว
เออ
เอา M ก็ไม่มี
ไปเลย
เสื้อเสื้อต้องรอเปลี่ยนเปลี่ยนไซส์อย่างเดียวเลย
เทา S ก็มีไหมเทา S
มีมีมีไซส์ใหญ่ปะ
ไซส์ใหญ่มี เอ็กซ์ แอล ครับ
เอาสอง X อ่ะ
สองเอ็กซ์ต้อง
สอง X สี่สิบอ่ะได้สี่สิบสี่อ่ะ
สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์สอง
เนี่ยเนี่ย
เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์น่าจะมี
พี่ยอดสีนี้ไซส์ S มีไหม
มีมี
มีเหรอ
เอาสีดำอ่ะไซส์ สีดำ
สี่สิบเจ็ดครับ คือพักก่อนครับ พอแล้ว เอาก็ถามเป็นนายลงอีกไหมครับ
ลงลงเดี๋ยว
ลงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ให้ให้เขา จับแช่เย็นก่อนแป๊บหนึ่ง
เด็กๆถามว่าคุณพูดถามว่าสิบสี่อยากจะไปเดินพรมแดงใช่ไหม
อยาก meeting ใช่
ไม่พวกแม่เขาจะไป
เขาจะไปกี่โมง
พอพอเปลี่ยนนายออกมาปุ๊บเขาจะเฮ้
มีแล้วทำแล้ว
ต้องไปเกณฑ์กว่ามาให้ได้สักร้อยหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่หูยังแป๊บยังได้อยู่ยังได้อยู่แป๊บนึง
จริงๆอ่ะ
เอาให้เอาให้เสียงดังหน่อยคุณดาราคนดู
ศูนย์อะไรนะ ศูนย์ศูนย์วัฒนธรรมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เลยไปตลาด
วันวันวันใช่ไหมวันบางกอกใช่ไหมแม่
อะไรนะ
วัน ใช่ศูนย์การค้าวันใช่ไหมวันบางกอกใช่ไหม
ไวแมคคอกเหรอคะ
เออวันแบงคอก
เขาตรงพระรามสี่ตรงโรงเรียนเตรียมทหารเก่า
ไม่แน่ใจเขาส่งมา
วันนี้วันนี้ใครพูดว่าเออจะ
ไหนเอาเอาออกมา
ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักก่อนแล้วกันนะครับพักก่อน
ดูได้ดูได้แล้วจบแป๊บเดียว
อ่ะดูได้
จะซื้อชุดให้ไปเดินพรมแดงพ่อ
คาสิโน
อ่าจะซื้อทักซิโด้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ